นิดหน่อยแล้วมันแค่ท้องเสียอะ
แน่ใจนะว่าไหวอะ เล็กเป็นห่วงนายจัง แต่ว่าถ้านายไม่เป็นอะไรมากอะ เรากลับมาเรียนกันต่อเถอะ เกรงใจ พี่เจ้าของเครื่องประดับเขาอะอืม อ่ะจบ
ครับครับ เอาอันไหน
ทำไมวันนี้ที่เล่าของข้ามาช้าจัง